Hello everybody. So it's my turn of teacher Golf นะคะนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนลูกเรากลับมาสู่การเรียน ในรายวิชาภาษาอังกฤษกับ Teacher Golf อีกครั้งนะลูก ในเรื่องอะไร School Day หนูจำได้ไหมลูกเรื่อง School Day คือเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วกิจกรรมต่างๆที่เรามาโรงเรียนเนี่ย เราทำกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกัน แล้วก็ ก่อนอื่นเราทำกิจกรรมอันนี้ก่อนเกี่ยวกับ the day of the week นะคะ พร้อมเตรียมตัว So everybody please look at this. Write the days of the week. ทุกคนดูตรงนี้ เห็นไหม So the first is the big capital letter is M. ทุกคนก็สามารถเดาได้แล้วว่ามันคือวันอะไร วันอะไรลูก วันอะไร Monday M O N D A Y look and write เพราะฉะนั้นทุกคนสังเกตว่าคำที่ teacher เนี่ยให้ดู มันจะมีพยัญชนะบางตัวที่ขึ้นต้นด้วย ตัวพิมพ์ใหญ่ ใช่ไหมคะ อย่างเช่นวันเนี่ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อต่อไป อะไรเป็น big capital letter T yes เพราะฉะนั้นต่อกับวันจันทร์นะคือวันอะไร วันอังคาร Tuesday T U E S D A Y Tuesday วันอังคารต่อไป who can guess? What is the first? Double U ต่อด้วยค่ะ E D N E S D A Y Wednesday. And how to pronounce the word นะคะ ทุกคนต้องอ่านออกเสียงด้วยนะลูก ต่อไป ต่อไป เมื่อ Monday Tuesday Wednesday ต่อไปวันอะไร ถูกต้อง Thursday T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี โอเค ต่อไป Friday F the first letter is F, the sound is F F R I D A Y Friday วันศุกร์ต่อไปลูก The first letter is S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์อ่ะ And last one is the S, the sound is S, S S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ So everybody, please look at this all together. ทุกคนเห็นรูปภาพนี้ไหมคะ He is a boy and she is a girl. อ่ะ ในรูปภาพนี้มีสองคนคือเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายชื่อว่า Dan. Listen and repeat after me. Dan. Very good. ต่อไป What is her name? Her name is Sue. Sue อ่ะ เพราะฉะนั้น the boy ผู้ชายเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่า Dan แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า Sue อ่ะ เรามาดูตารางเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทั้งสองคนนี้เขามีในวันต่างๆ ดูบ้างนะลูก อ่ะ The first Sue. Sue on Monday Sue ทำกิจกรรมอะไร อ่ะ เป็นรูป มีอักษรอะไรน่ะ เป็นตัวโน้ตใช่ไหมคะ ดังนั้นมันคือวิชาอะไร มันคือวิชาดนตรี ดนตรีภาษาอังกฤษเรียกว่า music. Very good. Again, music นะคะ อ่ะ มันคือวิชาดนตรี โอเค ต่อไป แดน ในวันจันทร์ มีกล้องจุลทรรศน์ด้วย มีบีเกอร์ นี่คือเราเขาเรียนวิชาอะไรลูกแดนอะวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูกวิทยาศาสตร์ Science. Science. But too many Thai students say science science นะคะ ไม่ใช่ science เราอ่านว่า science science. One more time, science. โอเค ต่อไป on Tuesday บ้าง on Tuesday หนูเห็นซูไหมลูก วันอังคารซูเรียนวิชาอะไรมีพู่กันด้วยนะคะอ่ะ มีแท่งสีหลอดสีด้วย คือวิชาอะไรลูก ศิลปะ ศิลปะภาษาอังกฤษเรียกว่า art art อีกครั้งนะลูก art A R T art วิชาศิลปะนะคะอ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อมูลของแดนบ้าง แดน แดนทำกิจกรรมอะไรอ่ะ มีรองเท้าผ้าใบ มีเชือกกระโดด ทำกิจกรรมนี้ที่ไหนลูก At the gym. Gym อีกครั้ง gym G Y M gym gym คืออะไรลูก What does this mean gym? โรงยิมสำหรับเอาไว้ใช้เล่นกีฬานั่นเองนะลูกนะ ต่อไป on Wednesday. Wednesday is the same with Monday เลยใช่ไหม เหมือนกันเลย ข้อมูลเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นวิชาอะไร Science Science โอเค อันนี้ล่ะ ของแดนแล้วลูกของแดน วันพุธ เหมือนกับซูวันอังคารเลยใช่ไหม วิชาอะไร ศิลปะวิชาอะไร ภาษาอังกฤษ ART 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 โอเค ศิลปะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูในตารางของ on Thursday กันดูบ้าง on Thursday นะลูก on Thursday วันพฤหัสบดี ซูเรียนวิชาอะไร เอมี divided มี minus มี plus เป็นเครื่องหมายบวก ลบ คูณหาร พวกเนี้ยนักเรียนลองเดาสิคะมันคือวิชาอะไร Who can guess what subject? Yes มันคือวิชา maths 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 math คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองลูก อ่ะ เรามาดูข้อมูลของแดนดูบ้าง แดน แดน วิชาอะไรอ่ะ เหมือนกับซูที่เรียนวันจันทร์เลย วิชา ดนตรี music music นะคะอ่ะ ต่อไป วันศุกร์ on Friday ซูซูเรียนวิชาอะไร gym gym G Y M gym โอเค โรงยิมนะคะแดน เหมือนกับซูวันพฤหัสเลย คือวิชา maths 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 นะคะอ่ะ ต่อไปเรามาดู on Saturday วันเสาร์ซูมีกิจกรรมอะไร กิจกรรมคลับคือชุมนุมมีอะไรลูก computer ใช่ไหม ใช่ แล้วแดนล่ะ แดนมีกิจกรรมชุมนุมอะไรในวันเสาร์ Football football อ่ะ โอเค on Sunday on Sunday ของซู is the same is the same ก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ย ซูเรียนชุมนุม computer ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค แล้วต่อไปวันอาทิตย์ Sunday แดนนะลูกข้อมูลของแดนล่ะ แดนก็เรียนวิชา Music วิชาดนตรี อ่ะ โอเค โอเค นักเรียนรู้แล้วนะคะว่า ข้อมูลที่ teacher บอกไปเกี่ยวกับซูและแดนนั้นที่เขาเรียนนั้นในแต่ละวันของสัปดาห์เนี่ยเขามีกิจกรรมแล้วเรียนในรายวิชาอะไรบ้าง ทุกคนรู้แล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ทุกคนมาดูต่อ ในข้อที่2ใหญ่นะคะข้อที่2ใหญ่ teacher ดูข้อที่1 She's got maths on Thursday. She's got maths on Thursday. ทุกคนก็ต้องดูตรง on Thursday หนูต้องไปดูช่องข้อมูลที่อยู่ตรง Thursday ใช่ไหมคะ อ่ะ ว่าซูกับแดนเรียนวิชาอะไรไป ดูสิ She's หนูต้องดูก่อน she's ในตัวอย่างประโยคเขาให้อะไรมา ให้ she's คำสรรพนามนะคะ เรียกแทนตัวบุคคลที่เป็นผู้หญิง ส่วน he's ใช้เรียกแทนบุคคลที่เป็นผู้ชาย แต่ข้อที่หนึ่งเขาเขียนมาว่า she's she's ดังนั้นต้องดูข้อมูลของใครในวันพฤหัสดูข้อมูลของซูโอเค แต่ถ้าข้อ2เนี่ยขึ้นต้นด้วย he's ดังนั้นเราต้องดูข้อมูลของใคร วันศุกร์ดูของใคร ดูของแดนนะคะ แล้วก็ตอบว่า yes หรือ no อ่ะ ดูข้อที่1 She's got maths on Thursday. She's got math on Thursday. หนูต้องไปดูวัน Thursday ใช่ไหมคะ Thursday อยู่ไหน อ่ะ อยู่นี่ She's got maths คณิตศาสตร์ ซูมีเรียนคณิตศาสตร์ในวันพฤหัสบดีใช่ไหม Yes or no? Yes. ต่อไป number two He's got gym on Friday. He's got gym on Friday. อ่ะ he เราก็ต้องไปดูข้อมูลของแดน on Friday ว่าแดนเรียนอะไรใน Friday วันศุกร์นะคะ He's got gym. Gym ไหม No, because เขาเรียน math. He's got math on Friday. ต่อไปข้อที่ 3 ลูก number three She's got art on Monday อ่ะไปดูช่อง Monday. She's got art on Monday. Yes or no? No. โอเค วิชาดนตรีนะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นวิชาศิลปะ ต่อไป He's got football club on Saturday. He's got football club on Saturday. ไปดูข้อมูลของวันเสาร์ Saturday. He's got football club. Then yes or no? Yes. Okay, and last one is she's got computer club on Sunday. On Sunday, she's got computer club on Sunday, right?
Yes. อ่ะ So everybody please check the answer together and follow the teacher, please. Well done. เก่งมากเลยลูก อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะที่เราทำไป อ่ะ หนูสามารถบอกได้ว่า ข้อมูลของบุคคลสองคนนี้คือแดนแล้วก็ซูนะลูก ว่าในแต่ละวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยเขามีกิจกรรมทำอะไรบ้างนั่นเองนะลูกนะ อ่ะ โอเค ต่อไปเรามาต่อในกิจกรรมที่ 3 ทุกคนจะต้องดูรายวิชา ทุกคนจะต้องดูเป็นรายวิชานะคะ Monday ต้องดูช่อง Monday she's เขาใช้ she's หมดเลยใช่ไหมลูก เนี่ยเห็นเปล่า เขาใช้ she's ขึ้นต้น ดังนั้นต้องดูข้อมูลของซูก่อนในช่องแรก ส่วนสุดท้ายช่องสุดท้ายคือ he's หมดเลย ดังนั้นต้องดูข้อมูลของแดนนะคะข้อที่ 1 Monday ไล่ตามวันไปเลยลูก วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะวันจันทร์ on Monday she's got music and he's got science S C I E N C E science. โอเค ต่อไป Tuesday she's got art A R T art and he's got gym G Y M gym. ต่อไปลูก on Wednesday she's got science are the same with the number one of Dan เลยเหมือนกันเลย science S C I E N C E and he's got art โอเค art ศิลปะ ต่อไป on Thursday she's got บวกลบคูณหารบวกลบคูณหารลูก math M A T H S okay and he's got music. Very nice. Okay, for the number 5, please. Number 5, on Friday, on Friday, on Friday she's got gym G Y M gym and he's got อะไรลูก M A T H S maths อ่ะโอเคอ่ะเราลองมาดูดีว่าที่ทำกันไปเนี่ยถูกหรือเปล่าอ่ะลองดูนะลูก one two three. Well done, very good, great jobs. โอเค เก่งมากเลยลูก อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวเราต่อกันครั้งหน้านะคะอ่ะ So everybody, today the class finish. Goodbye.